เมื่อยแม่แต่เก็บไว้ในใจ เก็บไว้ในใจเอาความม่วนความซื่นมาฝากตอนพี่น้องสะก่อน โหลดคลิปลงทั้ง YouTube จดเมนูรายการอาหารแล้วก็เดี๋ยวก็เจ้าภาพผู้นั้นโทรมาเดี๋ยวก็แม่ผู้นี้โทรมาในแต่ละวันของทุกแต่ละวันตั้งแต่รับรับหน้าที่เป็นแอดมินเพจนี่คือบ่ได้ว่างบ่ได้ซวงได้อย่าว่าบ่มาหาลูกหาหลานเด้ออย่าว่าบ่มาหามาบ่อย่าว่าบ่มาหากันแม่ มามามาตุ่มมาโฮมมาเอาความม่วนความซื่นผู้ใดอันเพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นอองเสียงแคน เฮ็ดให้อายุยืนยาวหนึ่งร้อยปีได้นี่ล่ะแม่เอ้ยเพิ่นว่าผู้ใดว่าอีสานแรงให้จงแขนเพิ่นมาเบิง วัฒนธรรมยังจก ตลาดเมืองทองโอ้ยตลาด เฮียเฮียบินบอก ลุงบุญมีตลาดเมืองทองอุดรหมายนะครับแม่สาครครับสู้ๆเด้อลูกนนท์คนเก่งแม่แนนแม่แต่นาจะรวยทำบุญร่วมกันนึกว่าเก้าฤดูจะเจอก็ไม่ได้เจอแล้ว สุขสันต์วันเกิด ขอบคุณครับสวัสดี เมืองร้อยเอ็ด มา happy birthday เบานนนำแล้วก็ขอบคุณอีแม่ หน้าเวทีที่แม่เอาเอาคากาแฟมามาฝากคุณแม่สุขสันต์อินทะ เดินไปทางเหนือมาใต้บ้านไกลบ้านไกลก็ให้มีแต่คนอุปถัมภ์คำสู้อีแม่เด้อขอบคุณค่ากาแฟแล้วก็ขอบคุณเจ้าภาพโรงทานร่วมนะบางวันบานนเห็นโรงทานน้ำพร้อม กินให้กินบอกหลัง มีแต่คนซอยเหลือตลอดสอดสุดทางมือแรงอย่าลืมมาเมืองอุดร นะครับบ่มามือนี้ก็อีกโดนเติบเลยอุดรสิได้มาเด้อแม่ เพิ่นว่าสิบสองมีนาอันบันเชียงยืนร้อนฝนตกแห้งเพิ่นว่าอีสานหนาวหนาวแม่อ้อยสีหานูน เจอกันครับวันที่หกมีนาอำเภอโคกโพชัยขอนแก่นคุณย่ากาฟิล รูปหัวใจน้ำเด้อแม่นิดชัยทุ่มครับรูปหัวใจแม่เกศลินก็รูปหัวใจครับบนอนกินข้าวกับหยังคือมาเว้ามวนแท้แม่สิปล่อยสิแซงก็บ่ดีเทวบุตรเทวดาเพิ่นบ่ปกปักรักษา สู่มือนี่คนมีบุญน้อย คนเฮ็ดบุญเพิ่นว่า หลังจากพระพุทธเจ้าตรัสรู้ สองพันห้าร้อย ปีเสื่อมเสื่อมเพราะอีหยังเสื่อมเพราะคนเฮาเสื่อมเพราะจิตใจคนครับซุมื้อนี้คนหาคนซื่อสัตย์ คนตรงไปตรงมาบ่มี หาได้น้อยนะครับ ต้องเว้ามวนๆให้บุญ เฮ็ดบุญไว้หลายๆยามตกทุกข์ได้ยากบุญจังซอยเฮา มื้อแลงมาบ้านเราอย่าว่าบ่มาอีแม่บ่มาบ้านเราอันเบิ่งไลฟ์สดเด้อแม่แต่แต่มื้อนี้บ่นนว่า อันบ่นนสิไล่ถ้าถ้าไปไล่หน้าเวทีนี่คือคือไล่บ่ได้แม่ไล่ไล่บ่ได้เพราะอีหยังเพราะว่าเพิ่นปูสาดจนติดขอบเวทีเลยนะครับถ้าว่าบ่นนไปตั้งขากล้องก็สิบังเพิ่นนะครับวันนี้จะไลฟ์สดไกลนิดนึงนะครับนะครับเดี๋ยวบนนนเบิ่งมุมกล้องก่อนมือว่านี่ครับคันแท้หน้ากล้องมันก็เลยเอียงจากน้อยแน่นะครับในส่วนของการไลฟ์สดบนนก็บอกซุมือซุมืออีพออีแม่ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้แสผู้สาวผู้หนุ่มผู้น้อยถ้าสมมุติว่า สัญญาณมันขาดหายหรือสัญญาณมันไม่ชัดบ่าวนนท์ก็จบอย่ามาสาบบ่าวนนท์หลาย ลางคนก็มาโจมโอ้ยบ่าวนนท์เจ้าคือบ่ไหลเจ้าคือบ่ไหลแม่คอยก็เออสุมือล้างมือก็ได้เบิ่งลำเลียงล้างมือก็เบิ่งพี่อ่านเฉพาะช่วงหัวหน้า เล่นคอนเสิร์ตก็จบไล่นะครับบ่าวนนท์ต้องแบ่งแล้วก็บริหารเวลาเพราะว่าบ่าวนนท์ยามมื้อเช้ามากก็ต้องมาเก็บของครัวนะครับมาเคลียร์บิลรายการอาหารบิลค่าน้ำมันค่าใส่จ่ายต่างๆกับหัวหน้าในแต่ละมื้อ แล้วก็เตรียมซื้อกับเขาอีกบ่าวนนท์เวลาน้อยมาก คอยเมื่อยหลาย ให้แล้วเราก็ต้องทำหน้าที่ให้เต็มที่ครับเพราะว่าหัวหน้าก็ไว้ไว้ใจมากหัวหน้าก็ไว้ใจ ถือว่าไว้ใจเลยล่ะเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านหัวหน้าใครยัง